เอ๊ะ เปิดศึกแล้วครับตอนนี้ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม บ้านกู มาสิล่ะมาสิล่ะ1 1 3ไปยังไงเฮ้ยเยอะลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอล เอาครับ ตายยากจังเลยนะ หรือว่ามันไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายด้วยเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
ตายตายตายแน่บักฮาขวมเลย
เอาอะไรมาขายอุ้ย
โอ้ย อ๋อประสานงานกัน เรียบร้อย
One, two, three, come on!
PG Gamer.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องเพชรเกมเมอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ทางนี้มาเลยมาเลย
เราไปยึดกันได้เปล่า
<laughs> ตึกแพทนี้มันจะมี ไอ้ผีมายึดหมู่บ้านด้วยนะ
อ๋อ ได้ได้ไม่ต้องกลัว
หมู่บ้านนี้เหมือนจะสงบสุขดีนะฮะ
อ้าว มันปลูกผักให้เราไหม ยึดเลยเปล่า
อันนี้มันบล็อกใหม่หรอ ฮะ
โอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวผม ของมันต้องมีของสิหมู่บ้านต้องมีของสิ
มันต้องมีของใช่ไหม
อยู่ไหนเอ่ย
แมวแมวแมวฆ่าแมว
<laughs> แมวเก็บไว้แล้ว creeper แล้วก็ได้ฮะ
อ๋อ อ๋อ ผมนึกว่าฆ่า creeper <coughs>
ผม ไม่ได้เล่น Minecraft นานมาก
ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ
<laughs> ทีนี้พี่เกมอัดเลยนะอัด
อัด
เอ
ช่วงนี้อัด
เฮ้ย
GTA อัดไปเรื่อยครับอยากอัดอะไรก็อัด
มีออฟฟิศปะ <laughs>
<laughs> มีอาวุธให้หรือเปล่า ต้องไปปล้นแล้วจังหวะนี้
มันให้ของมันอยู่ไหนอะผมไม่เจอของเลย
เรียบร้อย
มืดอีกแล้ว
มาเร็ว เปิดบ้านให้แล้ว
เฮ้ยมันมีเตียงใช่ปะ
อ้าว เปิดปุ๊บมันมานอนเลย วิธีการเปิดบ้าน
เตียง นี่ผมเห็นเตียงอยู่อีกบ้านอะ คืนนี้นอนก่อนก็ได้ นี่ไงเจอของแล้วขนมปัง
เอาขนมปัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไปหาทำเลแถวนี้ เราอยู่กลางทะเลทรายไม่ได้ต้องไปอยู่กลางป่า
วันนี้มายึดบ้านเขาก่อน
<laughs> มาหาที่นอนก่อน
รอหาที่นอนก่อนใช่ไหม พรุ่งนี้ หาทำเลสร้างบ้านอยากสร้างบ้านแฮะ
ไปปะหาเตียงนอนเลย ผมนอนแล้วผมนอนแล้วหาเตียงนอนเลย
อ้าว ไปแล้ว
ไปแย่งที่นอนพี่เขากำลังนอน
<laughs> แล้วถ้าไปตีเขาเขาจะตีเราไหมเนี่ย
ไม่ครับ NPC ครับไม่ตี
อ๋อ NPC นี่เอง
แต่คลิกขวาคลิกขวา NPC ที่นอนอยู่มันจะลุกนะ
เอาเหรอ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยซอมบี้มาสู
นอนยังเอ่ย นอนยังเอ่ย
โอเคนอนแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปนอนกัน รีบหลับรีบตื่น
ฮ่า เรียบร้อยครับตื่นมาแบบงงๆอ้าวอันนี้นอนเสร็จแล้วเหรอเนี่ย8 ชั่วโมง
โอเคไป ต้องสดใส เอาข้าวไปด้วย <chuckles>
อันนี้คือตัวอะไร
เอ้ย ตัวนี้มีเหมืองด้วย
นี่เด้
อ๋อโกเลมครับโกเลม
อ๋อโกเลม
ป้าเราไปหา
โกเลมเช็ค
ป่าใช่
ไปหาป่านะครับ
ไม่ตะกี้ป่า
ป่าทึบอารมณ์ใช่ โอ้ย
บ้านหมู่บ้านอยู่ เอ็กเท่าไหร่เอ่ย230
ไปที่ จับแมวไปด้วยได้หรือเปล่า
ผมไม่รู้แมวมันกินอะไร
เพชรดีกีเฮ้ไม่ใช่
นั่นเจอพื้นดินแล้วเจอพื้นหญ้าแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว นำไปก่อนเลย กี่อัน
เนี่ยผม เอาเก็บไว้สักครึ่ง stack ก็ได้30เท่าไหร่เอ่ย12ครึ่ง stack
คราฟเลยเหรอ เป็นไม้อันนี้นะ
ไม่ต้องครับขุดไม้โอ๊กธรรมดา
เอาเหรอไม่ทันแล้ว
ครับ อ้าว
เอาไปใส่ในกล่องนั่น
มันมีกล่องด้วยเหรอ อ๋อ
นี่ไง
เพิ่งรู้บ้านเรามีกล่อง มืดอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่า เอาขวานสับไม้ได้เหรอวะ
เอา ได้
ได้เป็นอะไรเอ่ย เจ๋งๆ เพิ่งรู้ว่าเอาไม่เพิ่งรู้ว่าเอาขวาน สับแค่เปลือกไม้ได้
อืม นี่ไง แล้วกล่องนี้เอาเข้าไปในบ้านเลยหรือเปล่า เหมือนบ้านจะเล็กไป 2ชั้นใช่ไหม
สองชั้นครับ มีไม้อีกไหมไม้ที่ยังไม่ได้ครับ
มี อ๋อ มีเดี๋ยว ไหวไหมนั่น
ย่อทำไมเนี่ย <laughs> มันตีผมเนี่ยไปไหน
รอมันไว้
อืม จะมาสร้างพวกเราได้เลย
โอ้โห ทอง ทอง
โอ้โห
โอ้อะไรใครยิงธนูมา
ไอ้ชิบหายแล้ว
อุ๊ย
อุ้ย
พี่ตายละ
sniper
เฮ้ย พี่ว่าพี่ตายแน่ๆ ฮะ
ว้า
โห มาเยอะเลย
แล้วผมตีเตียงแตก
ทำไงอะคราวเนี้ย ปัญหาใหญ่ยิ่งกว่าน้ำเข้าบ้านนะครับ
ช่วยแล้วฮะเดี๋ยวนี้
โอ้โห เฉียดหัวไป
ผมมาช่วยแล้ว อืม
เอ้ย มันจะมาบึ้มบ้านแล้วน่ะ
ไหนไหนเอ้ย
น่ะ
อย่าเพิ่งรอมาเข้ามา
ต้องล่อมันไปข้างหลัง ข้างหลัง แตก เรียบร้อย สาดน้ำหน้าบ้าน
พอดีบ้านไม่แตก
มันเป็นแผนใช่ไหม
แต่ มันเป็น
<laughs>
ผู้รับเหมาเลยว่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเอาของใส่ในนี้นะ
ครับเดี๋ยวผมครับประตู เอาทูเมคประตู
มีประตูอยู่ ไปขโมยหมู่บ้านนั้นมา
อ๋อมันครับแล้ว ขโมยแม้แต่ประตู
<laughs> เอาให้คุ้ม ต้องการไฟใช่ไหม ได้ โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอตัวที่บึ้มบ้านน่ะ เนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ผมขอไม่ทำอะไรวะ ลืมหมดแล้ว นี่สแลบ
บ้านเราจะต้องสวยที่หนึ่งในเซิร์ฟ มีกัน2คน
ดี ในเซิร์ฟมีสองคน
<laughs> โห ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
ปรับปรุงใหม่ฮะตอนนี้สร้างไปก่อน พออยู่ได้
อร่อย อย่าบอกใคร เอามันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ข้างบ้าน กำลังล่อมันมาอยู่
<laughs>
ชิบหายละ เฮ้ยเจอหมาป่า หมาป่าอีกตัวต้องเป็นทาสของข้า กระดูกได้เอามาหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายละ
ลูก นั่นนะ
ไม่ได้เอากระดูกมาเดี๋ยวกลับมาเอากระดูกก่อน เอาไม่มี ไหนมีกระดูกหรือเปล่า
อยู่ ไม่มีครับไม่มี
สวย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ กล่องนี้จะเอาไว้ข้างนอกบ้านเหรอ โอ้โหผีโคตรเยอะ
อ้าวแต่ผี
ผีแล้วผีแล้ว
มุมข้างหลังมัน ไปดิ
ไหนไหน
ขุดอันนี้ไว้ข้างในเลยง่ายๆไปตีผมเอ้ย
อ้าว ทำไมหมาตัวนั้นกัด
มาได้ตี
หมาใครอ่ะ
เผยตีมันด้วย
อ้าวตัวนี้
ไม่เผยตีมัน
เอาเหรอ เดี๋ยว
เฮลเฮล
กดให้มันนั่งก่อน
ปักเฮล
เฮ้ย ตีตีตีตัวนี้ เอาหมาหาย เอาเลยเอาเลย
ข้างหลังข้างหลัง
กัดมันกัดมัน มาเลยสมุนของข้า อ้าว
ไอ้
ไอตูบ งานดีงานดีทำงานดี โอ้ยลุมกันมันลุมกันมัน
งานดีกัดไปกระทั่งคนอื่นแค่ตอนนี้
<laughs> เฮ้ยมันมีหมาอีกตัวอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่มีอะไรนะ
มามีสามสอง
หมาจะตายไหมเนี่ยซอมบี้โคตรเยอะ เอากัดหำมันไหม
เอง อืมอืมอืม
ไปไป
ลงแล้วตีโดนไม้
<laughs> เดี๋ยวสวย
ครับด้วย
ทำไมไอ้ซอมบี้มันไป แอบกินข้าวแล้วล่ะข้าวที่ปลูกไว้
เอาเหรอ
กินได้ไหม
ข้าผมล้อมรั้วไปแล้วเนี่ย มันเข้าไปได้ไง
โอ้ ใครเอาอันนี้มาปล่อย
เหยียบนาข้าว
แพะอ่ะ
เฮ้ยลามะ
เอาลามะ จับได้ไหม ของใครเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ เขาพามาแลกของ เรียกว่าพ่อค้าพเนจรด้วย
โอ้โห แม่งโคตรเยอะ
ไม่วะ
ตั้งสถานที่บ้านได้ดีจริงๆ
อ่ะฮะ มันตีอย่างนี้แล้ว หมาหมา
โอ้ซอมบี้ตัวเล็กนี่โอ้โห สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สวย
วางเตียงมาแล้วแต่ขี้เกียจเดิน
โอ้โห หมาจะตายไหมอ่ะ
หมาไม่รู้ว่าตายแล้วเกิดใหม่หรือเปล่า
อ้าว
อืม
ออกไงเนี่ย อ๋ออยู่ทางนี้ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วหรือเปล่า มาน้อยเอามานี่
โอเค
อ้าว โอเคกลางวันแล้วเดี๋ยวไปฟาร์มไม้ต่อ เอาแบบไหนอ่ะไม่ต้องคราฟหรอไม้ ไป ไปจ้ะล่ะ เอ๊ เปิดศึกแล้วครับตอนนี้ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม บ้านกู เอาไปละเอาไปละ1 3ไปยังไงเฮ้ยเจอลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอล เอาละครับ ตายยากจังเลยนะ หรือว่ามันไม่ตายอ่ะ
มันไม่ตายด้วยเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
<chuckles>
แล้วตายตายตายแน่บักฮาขวมเอ้ย
เอาอะไรมาขายอุ้ย
โอ้ย อ๋อประสานงานกัน เรียบร้อย หมดปัญหา
ข้าวนี่คือรำคาญเสียงมันใช่ไหม
อะไรมาวนเวียนแถวบ้านเรา นึกว่าอยากอยู่ด้วย เต็มแล้วนะฮะ
<laughs>
เก็บอะไรมาก็ไม่รู้ นี่ พนักงานก่อสร้างของเรา ออกบ้านโดย ออกแบบบ้านโดยสถาปนิกไนท์อะไรอะไนท์เอนจิเนียร์
Engineer
นี่ เตียงเราอยู่ใกล้อันนี้หรือเปล่า
เลือดเหลือหนึ่งครับ หลอด
เสียงตื่นนอน สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ